ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางใบเต็มลาวพัฒนาของอ้วนน้อย งวดประจำวันที่ แปด เมษายน สองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ วิ่งรูด แปด กับ ศูนย์ ฟัน แปดศูนย์ เจาะ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดเก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์เก้า และชุดสามตัว แปด สี่ ศูนย์ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อ้วนน้อยบารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ